อเดล อเดลจ๋า อเดลจะไปรับพี่อดัมที่โรงเรียนใช่ไหมอุ้ย อาฟ้าเวตเวเลย เอามาให้แม่เลย เดี๋ยวจะไปรับพี่อดัมที่โรงเรียนนะคะ ทั้งหนาวทั้งฝน ขอบคุณค่ะ อเดลสวัสดีค่ะก่อน <laughs> อเดลทำอะไรคะ
ไม่
เล่นน้ำเหรอ ถูกใจเลยนะ ดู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  <laughs> อเดลจ๋า บรรยากาศหน้าหนาวนะคะ มีแต่หนาวกับฝน ไม่มีแดด อเดลจ๋า בוא לשחק מים שם בוא. ดูบรรยากาศน่านอนมากเลยค่ะ ทั้งวัน ไม่มีแดดเลยวันนี้ มีแต่ฝน อะไร เดลอยากเล่นน้ำ ไปไปจะพาไปเล่นตรงนู้นบ่อดัมเราจะไปไหนกัน เราจะไปเล่นน้ำกันใช่ไหม
ביי ביי, ביי, ביי תרוץ.
ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว <laughs> สบายกัน เล่นน้ำ เล่นน้ำ לא לשם, טוב. כיף לאדל?
כן.
โอ้อเดลได้ใส่รองเท้าบูทเล่นน้ำดูสิว้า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 โอ้ยมีความสุขคนละ เดี๋ยวไปรับพี่อดัมก่อนอเดลบอยลาอดัมชนียมาแล้วค่ะ มารับพี่ชายอดัม
אמא, איזה גיל זה?
14.
זה גיל 14.
איפה מים אנדנוס?
זה רטוב וזה.
שם שם מים שם.
הנה.
เหรอถูกใจ
יש שם
อุ้ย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  อดัมบอลโปโลเลชัม
לא, לא.
มืดฟ้ามืดฝนมัวฟ้ามัวฝนมาแล้ว ฝนจะตกแล้ว ว้าโอ้ยโอ้ย לאט לאט. אדם לא, לא, זה הרבה מדי. אתם לטוב.
Hey,
สวัสดีกัน ถูกใจ ไปเล่นน้ำ อดปาม อาดัมร้องเพลงสิ
Jumping up and down. ממש חזק.
ล็อกคศาสตร์
Jumping up and down.
อาเดลจ๋า
And the big splash too. The big splash too.
เฝ้าเด็กเล่นน้ำ <laughs> โอ้ยฝนตก แน่ ไปแล้วค่ะ ฝนตกทั้งตกทั้งหนาว อ่ะเดี๋ยวถือดีๆ ดูนะคะบรรยากาศ ฝนก็ตกนะเข้าไป หนาวไหมพี่อดัม หนาว